ครับก็กลับมาสู่ ช่วงต่อไปนะครับในการย้ายต้นไทรนะครับช่วงนี้ก็เป็นภาคที่สี่นะครับในการ ย้ายต้นไทรจากฟากฝั่งโน้นนะครับ ที่เห็นอยู่เป็นศาลเดิมนะครับ ก็จะ กลับมาสู่ ศาลหลังใหม่นะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังทำการ ยกเป็นช่วงที่สี่นะครับในการย้ายแล้วเสร็จแล้วก็จะย้าย รถเครนนะครับไปสู่ที่ ศาลหลังใหม่แห่งที่เห็นนี้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าวันนี้ มีความราบรื่นเป็นอย่างดีนะครับในการย้ายต้นไทร ที่มีอายุเก่ากว่าหนึ่งร้อยปีนะครับซึ่ง วันนี้ก็มีองค์ อากงนะครับและ องค์กวนอูหนองม่วงนะครับได้มา ทำพิธีทำให้วันนี้ งานทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ดีนะครับโดยที่ ยังไม่พบอุปสรรคใดๆนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีในการย้ายต้นไทรของศาลเจ้าปู่ไทรงามนะครับซึ่ง ศาลที่เห็นก็เป็นศาลหลังใหม่นะครับที่ ตอนนี้มูลค่ามากกว่าแปดสิบล้านบาทแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับรากของต้นไทรนะครับก็เกาะตัวกันแน่นเป็นอย่างดีนะครับ ทำให้การย้ายในวันนี้มีความสะดวกในการย้ายมากขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าได้ตัดแต่งฟอร์มนะครับต้นถ้าก่อนตัดนี่เป็นต้นที่ใหญ่มากนะครับถ้าถ้าดูจาก ในช่วงแรกๆที่บันทึกเทปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับว่าต้นไทรนะครับก็ มีความสวยสดงดงามเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากนี้ครับเราก็จะย้ายรถเครนนะครับไปบริเวณศาลหลังใหม่นะครับแล้วก็ยกไปสู่จุดที่จะทำการปลูกต้นไทร ก็ตอนนี้ก็ ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะครับ จะเห็นว่าค่อนข้างจะใช้เวลาในการทำงานนะครับ ที่ดินผืนนี้ครับที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่าคุณสมชายนะครับ ได้ซื้อ ถวายศาลเจ้านะครับในราคา สิบแปดล้านห้าแสนบาทนะครับ ก็ถือว่าถ้าไม่มีพื้นที่ผืนนี้ครับ การย้ายต้นไทรก็ค่อนข้างจะทำงานลำบากนะครับเพราะว่าทางเข้าเดิมเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศโดยภาพรวมนะครับวันนี้ก็มี หลายๆท่านนะครับเข้ามาร่วมงานนะครับ ก็ช่วงนี้กำลังเคลียร์สำหรับพื้นที่ที่จะให้รถเครนนะครับได้ เข้าไปสู่บริเวณศาลเจ้าหลังใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาติดตามในการย้ายต้นไทรในช่วงเบรกต่อไปครับสวัสดีครับ